ไม้เดียว ไม้เดียวครับมีตัวเป็นโดนนะครับก็ เจ้ามันตับโควิด -19 นะครับโอ้วันนี้เจอแต่ปลาป๊อก <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเต็มปากเต็มคำมาย่าเลยเกิดมาเพื่อฆ่าปลาช่อนครับโอเคครับผมสุดยอดมากครับ ตรงนี้นะครับ กัดยังไงวะเอาตาย เอาตาย เอาตายเลย กัดนะครับ ตีต้องตีไปนู่นมันเป็นแนวน้ำตื้นนะครับก็ใช้เจ้ามันตับนะครับ ตายเลย <laughs> ช็อกโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ามันตับครับ สุดยอดมากครับ ติดเลย <laughs> ปลาติดง่ายนะ หลุดไปซะ ดูดิกัดยังไงก็ติด หลุดแล้ว หาทางกลับ โอ้ โดนจนได้ เอาจนได้เว้ย เป็นเจ้ามันตับโควิด-19 ครับจะเลิกตีอยู่แล้ว กัดจนได้ กัดเป็นติดนะครับตัวนี้ทำออกมาให้มันติดง่ายขึ้นนะครับง่ายกว่าเก่าเยอะเลยโอเคครับผมฝากด้วยครับจะเลิกตีอยู่แล้วเจ้ามันตับโควิด-19 ครับเดี๋ยวจะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ก็ตอนนี้เริ่มผลิตแล้วโอเคครับผมมีตัวโควิดไปด้านหลัง <laughs> ให้เตือนความจำนะครับว่าเราไม่ประมาทนะครับกับโรคร้ายตอนนี้นะครับโอเคครับผม สุดยอดมากครับ